รีวิวสวนน้าอ๊อดบางกะเจ้า ร้านอาหารใจกลางโอโซนสำหรับคนชอบความอร่อย และฟอกปอดไปพร้อมๆกัน พาไปรีวิวตามวงใน ร้านอาหารใจกลางสมุทรปราการ บรรยากาศดีๆ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ กด Google Map มาเลยนะ เพราะผมบอกทางไม่ถูกเหมือนกัน ในเรื่องของรสชาติอาหารก็ต้องบอกว่าคุ้มค่า กับการเข้าไปรับประทานที่ค่อนข้างลึกอยู่พอสมควร ใส่ใจสำหรับผู้ที่เดินทางมาคนเดียว ก็มีบาร์เดี่ยวให้นั่ง หรือสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ก็มีเก้าอี้สำหรับเด็กให้ด้วย เรียกได้ว่าใส่ใจกันสุดๆ เกือบลืมไปสำหรับใครที่ต้องการมาลองทานอาหาร พร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์ ที่นี่จะเปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น เอาเป็นว่าถ้ามาเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้ง หรือมาแวะพักผ่อนแถวบางกะเจ้า ก็อย่าลืมมาพิสูจน์ว่าผมขี้โม้หรือเปล่ากับที่นี่สวนน้าอ๊อดบางกะเจ้า